ที่ห้องประชุมภัตตาคารชมทะเลง่วนเฮง สำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนหรือร้องทุกข์ขึ้น โดยนำประชาชนและหน่วยงานผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้ารับฟังการบรรยายของโครงการ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ เพื่อสามารถที่จะเข้าใจและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง ให้กับประชาชนผู้เดือดร้อนให้ได้รับความเป็นธรรมสร้างทัศนคติที่ดีให้กับประชาชนในด้านการบริการข้อมูลข่าวสาร และสามารถปฏิบัติงานบนพื้นฐานของหลักคุณธรรม และหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สังคม และประเทศโดยส่วนรวม สำนักข่าว Pnn News รายงาน